คืออย่างนี้ครับนะ ผมในฐานะที่เป็นวุฒิสมาชิกของจังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการทำฟาร์มไข่ไก่นะครับในภาคใต้ ทั้งหมดนะครับ ทั้งจังหวัดสงขลาจนถึงวันนี้ครับมีเจ้าของฟาร์มจากสงขลาจากพัทลุงนะครับมาร้องทุกข์ถึงเรื่องความเดือดร้อนนะครับว่าวันนี้นะครับได้เกิดกระบวนการลักลอบนำเข้าไข่ไก่จากประเทศมาเลเซียเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งราคาไข่ในมาเลเซียครับมีราคาที่ถูกกว่านะครับและวันนี้มาเลเซียเองก็มีปัญหาไข่ล้นตลาดนะครับเขาก็เลยระบายมายัง ตลาดที่ใกล้ที่สุดก็คือตลาดภาคใต้นะครับเมื่อระบายมาตลาดภาคใต้ก็มีผลกระทบกับผู้ประกอบการในภาคใต้ทั้งหมดนะครับที่เคยสามารถจำหน่ายผลผลิตในพื้นที่ได้วันนี้นอกจากจำหน่ายผลผลิตในพื้นที่ไม่ได้ยังต้องส่งผลผลิตเนี่ยครับไปขายที่ภาคกลางนะครับ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นและต้องมีการดั้มราคาขายให้ถูกลงนะครับซึ่งทำให้กระทบกับต้นทุนการผลิตนะครับที่ต้นทุนการผลิตของประเทศไทยสูงขึ้นเนื่องจากราคาข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับที่มีราคาแพงในขณะที่มาเลเซียนะครับต้นทุนการผลิตเขาถูกกว่าเราครึ่งหนึ่งนะครับนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผู้ประกอบการก็อยากจะร้องเรียนไปถึงรัฐบาลนะครับให้ทราบถึงความเดือดร้อนของเขา ในการที่เขาต้องลงทุนแล้วก็ทำให้เกิดการขาดทุนขึ้นเนื่องจากไข่ หลบหนีภาษีจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ต้องการที่จะให้รัฐบาลเนี่ยครับแก้ปัญหาสิ่งที่จะตามมาถ้ารัฐบาลไม่แก้ปัญหาก็คือเรื่องของไข้หวัดนก นะครับเพราะไข่ไก่พวกนี้ครับไม่ได้ผ่านการตรวจโรคนะครับถ้ามันมีเชื้อไข้หวัดนกขึ้นมาผลกระทบเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ผู้ที่ประกอบการฟาร์มไข่ไก่แต่กระทบกับผู้เลี้ยงไก่ที่ส่งออกเรามีตลาดส่งออกที่ยุโรปนะครับเพราะนั้นนะครับ ถ้ารัฐบาลยังปล่อยปละละเลยเนี่ยครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะมหาศาลและมากกว่านี้โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้ครับมันมีขบวนการของหนีภาษีต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับเช่นขบวนการน้ำมันเถื่อนขบวนการเนื้อเถื่อนขบวนการทุกอย่างนะครับและวันนี้ครับกำลังจะเกิดขบวนการค้าไข่ไก่เถื่อนเกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องให้ความสนใจนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทั้งปศุสัตว์นะครับทั้งศุลกากรนะครับซึ่งอยู่ที่ชายแดนนะครับ เท่าที่ได้ติดตามข่าวสารมาครับ ยังไม่เคยพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับจับกุมนะครับขบวนการนำเข้าไข่ไก่เถื่อนในพื้นที่ของ จังหวัดสงขลาให้เป็นข่าวเลยนะครับ ทราบว่าวันนี้ครับช่องทางการนำเข้านะครับนอกจากจังหวัดสงขลาแล้วยังมาจากจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ
จากนี้หลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้วหลังจากนี้เราจะไปยื่น ในทางสภาแนวทางไหนบ้างครับ
หลังจากนี้ครับผมก็จะนำเรื่องนี้ไปเข้ากับให้กับคณะกรรมาธิการที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของ สินค้าการเกษตรนะครับซึ่งเรามีกรรมาธิการที่รัฐสภาอยู่ทั้งหมด 21 คณะนะครับ รวมทั้งนะครับผมเองก็จะนำเรื่องนี้เข้าไปอภิปรายนะครับใน สภาหลังจากที่มีการเปิดสภานะครับตอนนี้อยู่ระหว่างของการปิดสมัยประชุมอยู่นะครับแต่ในขณะที่ปิดสมัยประชุมนะครับก็จะดำเนินการขับเคลื่อนตามช่องทางที่เรามีอยู่ครับ
นะครับก็ต้องฝากทางท่านสวนะครับช่วยดำเนินการต่อไปนะครับเพราะว่า ต้นทุนของการเลี้ยงไก่ในประเทศไทยเนี่ยเหมือนที่ทุกคนทราบก็คือ มันมีต้นทุนที่สูงขึ้นตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราเองก็คือธุรกิจไก่ไข่เนี่ยถ้าธุรกิจไก่ไข่ในเมืองไทยเนี่ย มันเกิดล้มขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนเลี้ยงไก่อย่างเดียวมันเป็นห่วงโซ่อุปทานทั้งผู้ผลิตข้าวโพดเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดแล้วก็กลุ่มเรื่องของ เรือประมงที่เกี่ยวกับปลาป่นนะครับ แล้วก็เรื่องของธุรกิจ ต่อเนื่องหลายๆอย่างนะครับมันจะมีผลกระทบทั้งหมด นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของเหมือนที่ท่านสว ย้ำก็คือเรื่องของโรคระบาดที่จะมากับไข่ไก่ที่มีการลักลอบเพราะนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีเรื่องของการจำกัด เกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์สัตว์ให้มันสมดุลนะครับซึ่งถ้ามีเรื่องของการระบาดของไข้หวัดนกในเมืองไทยนะครับนอกจากส่งผล ต่อเรื่องของปริมาณไข่ในประเทศที่มันลดลงนะครับอาจจะส่งผลต่อไม่เพียงพอกับการบริโภคภายในประเทศพอไม่เพียงพอนะครับราคาไข่มันก็จะต้องสูงขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งออกสัตว์ปีกไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อนะครับซึ่งประเทศไทยเองเหมือนที่ทุกท่านทราบก็เป็นเบอร์ต้นๆในการส่งออกไก่เนื้อนะครับมีทั้งไก่สดไก่แปรรูปไก่ปรุงสุกพวกนี้ครับซึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องรายงานการระบาดไข้หวัดนกในประเทศไทยนะครับก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องการส่งออกได้ซึ่งมันจะกระทบไปอีกหลายหลายภาคส่วนนะครับวันนี้เองผมในนามของ สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้นะครับก็ต้อง ฝากทางท่านสวนะครับช่วยรับเรื่องแล้วก็ช่วยประสานต่อนะครับเพราะว่า วันนี้เองเกษตรกร ผู้เลี้ยงไก่ไข่ทั้งภาคใต้และทั้งประเทศไทยผมว่าก็เริ่มได้รับความเดือดร้อนจากตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราไม่สะท้อนหรือทำอะไรลงไปนะครับผมว่าหลังจากนี้มันน่าจะ มีผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ผมเองก็ต้องขอบคุณทางหอการค้าจังหวัดสงขลานะครับ ทางที่ชัยวัฒน์ ที่ช่วยประสานงานทางท่านสวให้ ก็คือหอการค้าก็พยายามคอยรับฟังปัญหาเกษตรกรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ประสานงานกับทางผู้ใหญ่ทางฝั่งราชการในการเข้ามารับฟังปัญหาพวกเรา แม้เราจะเป็นกลุ่มเกษตรกร เล็กๆนะครับหอการค้าก็พร้อมช่วยเสมอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หลังจากนี้ครับในภาพของเกษตรกรเนี่ยครับก็พยายามประชุมหารือกันมากขึ้นนะครับ เพื่อหาแนวทางสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภค เพราะว่า โดยปกติแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยการผลิตไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยมีมาตรฐานควบคุมที่เข้มงวดนะครับ เรามีการทำมาตรฐานฟาร์มนะครับ หรือมาตรฐาน GAP ควบคุมทั้งทุกขั้นตอนการให้ยาการดูแลการรักษาโรคนะครับ กว่าจะได้ไข่ให้ผู้บริโภคกินเนี่ยเรามีมาตรฐานต่างๆ GAP ปศุสัตว์โอเค ดังนั้นการรับประทานไข่ไก่ที่มาจากผู้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยไว้ใจได้ แล้วก็มีคุณภาพต่างจากไข่ไก่ที่ลักลอบเนี่ยครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแหล่งที่มาของโรคมีไข้หวัดนกติดมาด้วยหรือเปล่านะครับ มีการใช้ยาเกินขนาดหรือเปล่า แม้กระทั่งคนมาเลเซียเขาพูดว่ามากินไข่ไทยอร่อยกว่ากินไข่มาเลเซีย ซึ่งบางครั้งก็มีการ ซื้อกลับบ้านไปนะครับ เราเปิดร้านอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยคนมาเลเซียมาซื้อไข่ไก่ไทย นั่นเป็นเครื่องยืนยันว่า ไข่ไก่ไทยเนี่ยมีคุณภาพดีกว่าแน่นอนครับ ขอบคุณครับ